เราจะเห็นว่าสังคมเนี่ยฆ่ากันเริ่มเยอะขึ้นเนาะ มาก เราอยู่ในสังคมเนี่ยคนฆ่ากันตายแบบง่ายนะ และบางทีไปจนถึงกระทั่งฆ่าพ่อแม่พี่น้องคนในครอบครัว ครูอาจารย์ นั่นแสดงว่า เห็นไหมว่าการขาด ความ เคารพคารวะความกตัญญูเนี่ย มันจะเดินหน้าไปเรื่อยเนาะ ฝรั่งไม่ค่อยมี นะความรู้สึกถึงความจะต้องตอบแทนบุญคุณ ความมีน้ำใจ ตอบแทนบุญคุณมารดาบิดาไม่ค่อยมีนะ นะมองแค่พ่อแม่ก็ มีหน้าที่เลี้ยงสินะมองเป็นหน้าที่แล้วก็พอถึงเวลาตัวเองปีกกล้าขาแข็งก็ออกไปละ นะ พอขาดความกตัญญูอย่างนี้ขึ้นเรื่อยๆเนี่ย ไม่มีความกตัญญูคือรู้คุณ ไม่มีความกตเวที มันก็หนักเดินหน้าไปจนถึง การทำลายกันได้เวลาขัดอกขัดใจ ก็นึกบุญคุณไม่ออกละ <coughs> นะ นึกถึงบุญคุณไม่ออกที่ท่านเนี่ยเคยชุบเลี้ยงเรามานะ ให้ข้าวให้น้ำให้การศึกษานะ ให้การเรียนรู้อยู่บนโลกนี้ได้ ก็ถึงขั้น ทำลายชีวิต นะ กันแบบง่ายๆ แล้วพอข่าวสื่อมาสื่อมาแต่ก่อนไทยก็ไม่ค่อยมีนะเดี๋ยวนี้ไทยก็เริ่มมีแล้วนะ ไทยก็เริ่มมีแต่พวกนี้นี่ถือว่าเป็นความพลาดอย่างใหญ่หลวงเลยเพราะว่าไปทำอนันตริยกรรม นะ ก็ แล้วกรรมตรงเนี้ย มันไม่ได้อยู่ในนรกนานแค่ การหยิบเมล็ดงาแค่หนึ่ง เกวียนที่มีอัตรายี่สิบขาลี แต่มันนานขนาดหนึ่งกับ นะ หนึ่งกับ นะเยียวยาไม่ได้ นะอืม ก็นานมากนะนานกว่า อายุนรกทั่วๆไป ดังนั้นการสอนหรือการอบรมให้ ลูกหลานของเราเนี่ยเห็นถึง คุณธรรมในข้อกตัญญูในข้อกตเวทีเนี่ย เป็นสิ่งที่สำคัญ ให้มีความรู้สึกสำนึกในบุญคุณ แล้วมีความรู้สึกว่าน่าจะตอบแทนคุณ